นะครับแล้วก็งดพกพานะครับ iPad หรือว่าแท็บเล็ตขนาด 7 นิ้วขึ้นไปนะฮะไม่มีลูกโป่งห้ามบอลลูนนะครับงดสูบบุหรี่งดไม้เซลฟี่งดอาหารและเครื่องดื่มงดพลุและดอกไม้ไฟทุกชนิดนะครับงดใช้เครื่องขยายเสียงแล้วก็งดเก้าอี้สนามด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาปิกนิกกันนะฮะ โอเคบอสครับวันนี้ถือว่าเป็น Birthday Meeting ครั้งแรกของคุณ
ใช่
ตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนครับ
เอาจริงๆตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า เป็น first birthday meeting ที่คนเยอะมาก
โอ้
ๆคือปีที่แล้ว
ฮะ
เรายังอยู่กันแบบ 20 คน 30 คน
แต่ปีนี้ขยายขึ้นอีกเยอะ
ปีนี้ ใช่ครับผมก็
ฮะ
ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนวันนี้ครับผม
งั้นต้องถามแล้วเพราะว่าคุณดีใจมากแล้วผมเชื่อว่างานนี้คุณเต็มที่มากตั้งใจมากๆเพราะฉะนั้นคุณมีความพิเศษอะไรที่จะมาฝากให้กับชอตตี้บอสทั้งหลาย
มีหลายอย่างเลยครับอย่างเมื่อตอนเย็นก็เป็นการประมูลเนาะโอ้โหผมไป
ฮะ โอ้ ขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกจริง คือแบบเฮ้ย 5 รูปสุดท้ายผมออกไป เหมือนแบบไปร่วมกิจกรรมเนาะแล้วเราเห็นแบบโอ้เขาแบบเขา
จริงจัง
ประมูลกันแบบเดือดมาก
นอกจากการที่จะได้ทำบุญแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็ได้ของพิเศษซึ่งเป็นของรักของห่วงของบอสด้วย
ใช่
บอกงี้
อันนี้ยัง
ยังนะ
ของรักของหัวเดี๋ยวในนี้
ยังมีอีก คืออย่างนี้ผมบอกแขกผู้มีเกียรติก่อน วันนี้ความตั้งใจของน้องบอสแน่นอนแหละเป็นวันเกิดของเขาเขาอยากจะฉลองร่วมกับคนที่รักเขา สองเขาอยากนำรายได้ในการประมูลในครั้งนี้ไปทำบุญเพราะว่าการทำบุญเขาเชื่อว่าถ้าเกิดบอสได้ทำบุญกับแฟนๆครั้งต่อไปชาติหน้าก็จะได้มาเจอกันอีกแบบนี้เพราะนั้น รายได้จากการประมูลทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายน้องบอสจะเอาไปทำบุญทั้งหมดมีทั้งหมด24 ชิ้น 20 ชิ้นถูกประมูลไปแล้วด้านหน้าแต่4ชิ้นสุดท้ายคือของรักของหวงของบอสจะถูกประมูลบนเวทีแห่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างแต่เงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้าไปทำบุญทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ความพิเศษเยอะและเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตจากคุณด้วย
ใช่แล้วครับผมวันนี้เราทำบุญร่วมกันแล้วเราก็ต้องมีความสุขร่วมกันด้วย
มีเพลงที่ ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนจะโชว์ที่นี่ครั้งแรกด้วย
โอ้ยพี่คิวก็พูดไป
<laughs> ใช่ไหม
แต่ผมเชื่อว่านะทุกคนต้องอยากฟังแหละ แต่ผมไม่บอกกันนะว่าเพลงอะไร
จริงว่าคุณผมก็ดูนะคุณทำเพลงเสร็จแล้วด้วยตอนเนี้ย
อ่า
วันนี้จะโชว์เดี๋ยวนี้จะโชว์นะฮะอ้าวก่อนอื่นเลยเพื่อให้ทุกคนผ่อนคลายเข้าสู่ความสนุกแบบเต็มรูปแบบเพราะนั้นเรามา warm up กันสักนิดหนึ่ง
ได้เลยครับ
เรามาขยับแข้งขยับขาขยับตัวกันดีกว่าวิธีการง่ายๆครับ กิจกรรมแรกของเราครับคือ Shorty and Boss Dance ผมจะเริ่ม จากการให้คุณเนี่ยเมื่อกี้คุณร้องอย่างเดียวเล่นกีตาร์คุณยังไม่ได้ dance เลย
โอ้ย
ผมจะให้คุณเต้นเมื่อคุณเต้นไปผมปล่อยเพลงมาถ้าคุณเต้นเราแบ่งออกเป็นโซนนี้นะซ้ายมือมีโซนนั่งกับโซนยืน ถ้าน้องบอสชี้ไปที่โซนไหน รักบอสแค่ไหนเต้นแค่นั้น นี่นะนับนี้นะโซน1โซน2ฝั่งนี้เหมือนกันนะ
โซนหนึ่งโซนสอง
ฝั่งนี้เหมือนกันนะโซน3โซน4แต่ถึงเวลาคุณชี้ได้เลย
ได้ครับผมชี้เอาดีกว่า
แล้วก็